มาแวว โอเค เอาละครับ ยังอยู่กับรายการเดิมนะฮะ Dead by Daylight Thailand Tournament Season ที่ 2 ครับ สปอนเซอร์โดย Twitch นั่นเองครับ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทั้งสองทีมดบดลเรนเจอร์ครับ เล่นเป็นเซอร์เจอกับ No Score Gaming เล่นเป็นคิลเลอร์ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นยังไงคิลเลอร์จะเก็บสีไหมหรือจะมีผู้รอดชีวิตออกไปจากดบดลนะครับ อ๋อแป๊บหนึ่งนะ ยังไงระวังเรื่องการสแปมด้วยนะครับสำหรับกองเชียร์ No Score นะฮะถ้ามันเยอะไปอาจจะโดน ดาบในแชทคอยจัดการให้นะครับ ก็พอประมาณแล้วกันครับเชียร์พอประมาณ หอมปากหอมคอกันไป อ่ะลุ้นให้โหลดผ่านนิดนึงนะฮะ ช่วงเทศกาล Steam เขาลดราคาตอนไหนเอ่ย โอ้โหเหมือนเดิมครับ เล่นเป็น Nurse นะฮะ Nurse โดนแบนไป3 perk สำคัญครับก็ต้องใช้ perk อันใหม่โอ้โหรอยขนาดนี้ฮะยังไงครับสกามาโตะ เห็นแล้วฮะเห็นแล้วครับด้านหน้านั่นเองครับมีดักหน้าฮะเจอครับ มีมาดักทางด้วยครับช็อตนี้ครับยังไงฮะ blink ไหม เอ่ยเห็นแล้วครับพี่ไม้เอาไม่เห็นเหรอครับโอ้โหบันเทิงอันนี้วิ่งออกเอาคนละคนครับไม่ได้เจอทางฝั่งลอรี่นะฮะมาเจอเมกแทนครับหวดไปเต็มแรงครับโดนไปเกาะครับดอกไม้โบยบินเลยฮะ โอ้ตะกรวดนะฮะมีตะกรวดก็มาเราไปอ่านดอกไม้ได้ไงตรงนี้ซ่อมในบ้านไปก่อนครับผมลอรี่มีตาดำนะเห็นนะ Nurse blink ไป blink มาไล่เมกอยู่ครับกลับมาดูทางฝั่ง Nurse นิดนึงครับ ยังไงฮะจังหวะนี้ เห็นรอยวิ่งอยู่ฮะ ซ่อมเสร็จไปเครื่องแล้วครับตอนนี้ อ้าวมาเจอคนนี้แทนครับเจอคนนี้แทนวางไหมโอ้ลอรี่โดนขวดไปครับเต็มหลังครับผมพาลูกหนีก่อนแต่ตัวเองโดนแล้วตอนนี้ครับเจอ blink ดักมาหลบหลังต้นไม้แล้วขวดมาได้ครับผมระยะยังถึงนะตรงนี้ ไปก่อนละหนึ่งคนครับแล้วก็เอามาเจอครับเจอคลอเด็ดโดนขวดไปอีกหนึ่งคนครับเจ็บ2นอน1เอาเฮ้ยยังไงครับ ออกฉีกซ้ายไปบลิงดักมาผ่านหน้าสกามาโตะอีเสรียวโอ้โหไปแล้วก็นอน2ครับผม 3,000 แต้มจะได้หรือเปล่าครับ killer ทำดีเซอร์ก็เล่นง่ายนะฮะกลับมานี่ซ่อมต่ออีกโอ้โหยังไงโดนขวดอีกก็เจ็บ2นอน2เอาละเฮ้ยนี่ก็เข้มเกินนะฮะยังไงต่อครับหาก่อนครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วมาเจอครับคนนี้ฮะกะจะมาช่วยขวดไปโดนไม้ซะอย่างนั้นครับแม่แก้เขินยังดีไม่โดนสตันเอาละครับไล่ต่อครับเจ็บอยู่นอน3เลยไหมนอน3นันดีครับผมเอาละฮะได้บอยบินไหมฮะมีเมคครับเมคมาฮิวก่อนฮะมีอุ้มมาแล้วครับน่าจะได้3,000แต้มจากการแขวน2ครับแบบนี้ครับ ฮิวไปครับโอเคครับฮิวได้แล้วฮะ เอาไงฮะฮิวกันให้จบเลยหรือไงเอาฮิวกันให้จบแล้วเหมือนจะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นดิเห็นดิเห็นดิจังหวะนี้ยังไงยังไงวิ่งก่อนครับผมโดนแน่ไหมตามทางฝั่งคลอเดนแล้วก็โดนไปครับ โอ้โหเหลือคนเดียวแล้วฮะ แม็กครับเหมือนจะรอช่วยใครฮะ ช็อตนี้แวะมาดูสกามาโต้หน่อยครับแล้วน่าจะเห็นมาเอ่ยอ๋อนี่ไม่ใช่นี่มุมมองเซอร์ฮะอาริฟินใจเย็น นะ หลบมาเสียงมันดังไหมฮะยังไงครับยังไงฮะเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับกำลังจะนอนสี่กำลังจะนอนสี่ยังไงครับจุกหลบมาจังหวะนี้เจอ blink ดักไหมปล่อยแห่ไปก่อนครับรอ blink รอบใหม่เอาไงครับเอาไงฮะเมคครับเมคครับมีไม้อยู่ข้างหน้านะฮะแต่ว่ายังรอดักจังหวะอยู่ครับผมหลบมุมไปครับใช้ไหมไม่ได้ใช้แล้วก็นอนสี่ฮะ อ้อ ก็เดี๋ยวรอลุ้นน่าจะลุ้นรอรี่ได้อีกทีหนึ่งครับเพราะว่ามีปักอยู่นะฮะนี่ฮะยังไม่ได้ใช้ครับ แขวน2ครับได้ 3,000 แต้มไป ได้แค่ 3,000 ครับต่อเกมนะฮะ แล้วรอเลยครับเพราะว่าถ้าไปปล่อยจะแขวนลอรี่เนี่ยจะโดน แทงหลังแล้วก็ไปช่วยกันได้นะฮะ น่าจะรอให้ทางฝั่งเม็กไปก่อนหรือเปล่า อ้าวไม่รอแฮะไม่รอครับมาจับคลอเด็ดก่อนแล้วกันครับลอรี่บอกว่ามาจับฉันทีอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> โอ้แล้วหลุมก็ไม่มีด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งซ่อมเสร็จแค่เครื่องเดียวเท่านั้นครับ จริงๆผมว่าตอนช่วงที่แบบ โดนไล่เนี่ยคนแรกเนี่ยไม่น่าไปซ่อมเครื่องที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นเลยฮะ พอไปซ่อมปุ๊บเนี่ยตัวน้องบอสก็เห็นทันทีฮะสกามาโตะแล้วก็ไล่ต่อได้สบายใจเลยฮะพอไล่ต่อสบายใจนี่โอ้โหหนุกหนานเลยฮะ กลายเป็นช่วยกันยากครับนี่ข้อดีของ Nurse นะครับมันถึงตัวไวเกินนะฮะ นี่ nerf แล้วนะ nerf แบบเต็มที่แล้วนะฮะ โอเคครับรอให้ คลอเดตไปก่อนนะครับ ถึงทางฝั่งลอรี่จะปักได้นี่ก็ไม่มีใครให้ช่วยแล้วนะฮุกอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่สนใจอะไรฮะ รอไปก่อนครับ โอ้โห สบายแล้วฮะเซอร์ชิลมากเล่นแค่คนรอดแค่คนเดียวนี่ก็มีโอกาสชนะสูงแล้วครับ สำหรับทางฝั่ง No Score ก็เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งนะฮะ มาความสามารถได้มิโนรุเข้ามาเสริมทัพด้วยครับกับซีซั่นนี้ โอ้ปล่อยเลือดหมดด้วยนะครับ เพราะว่ากลัวจะได้แต้มอีกนะฮะถ้าจะเข้มขนาดนี้โอเคครับเรียบร้อยเก็บ4กันไปเดี๋ยวรอดูเซอร์ครับว่าจะเป็นยังไง งานเข้าดบดลแล้ว โอ้โห เป็นคุณ อากรนะฮะเล่นเป็น killer ครับเดี๋ยวเปลี่ยนข้างบนนิดนึงนะ อันนี้คือผมต้องชวนใช่ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แก้นี้ก่อน อ่ะมาแล้วโอเคไม่ต้องชวนนะฮะ จัดไป พี่บอยซิกมาก่อนเลยครับ มาถึง เกมแรกของทีมนี่ก็โชว์โหดเลยนะฮะ No Score โอเคฮะมากันแล้วครับ มิโนรุนักลาส เหลือมาสเตอร์เกมเมอร์นะครับ แหม พอเกมสบายปุ๊บเริ่มใส่หัวล้านใส่เสื้ออันแน่ แหม มันไส้นะฮะ <laughs> โอ้ขอบคุณแฟนคลับจาก No Score Gamer ด้วยนะครับ ไม่ใช่ Gaming แล้วก็ดูชื่อดิ ดูดิ No จะเป็นเกม Gaming ได้ไงดูเขียนเกมเมอร์เห็นป่ะ โอเคเดี๋ยวรอสมาชิกพร้อมนะครับ <laughs> เอาละครับ พร้อมกันแล้ว ดบดนเรนเจอร์ครับ killer เจอกับเซอร์ของ No Score Gaming ครับ แค่คนเดียวรอดชีวิตนี่ก็ชนะเลยนะฮะเพราะว่าเกินแน่นอนเรื่องของแต้มผมเมื่อกี้เก็บ4เก็บไวด้วยครับเพิ่งซ่อมได้แค่เครื่องเดียว เท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวมาดูครับ killer ดบดน จริงๆรายการนี้ด้วยความที่ทีมสมัครเข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะมีม้ามืดมานะฮะอย่างก่อนหน้าวันแรกครับมีเจอไคโตะคิดก็เล่นได้ดีมากแล้วนะครับแต่ว่าเจอไคโตะซึ่งโอ้โหฟอร์มดีกรีแชมป์มาเนี่ยก็เหนื่อยเลยครับ เซอร์ยังปวดหัวเหมือนเดิมนะเซอร์เล่นดีครับไคโตะคิด4ท่าน คุณพันช์เองที่เข้ามาใหม่ก็ถือว่า step ไม่ธรรมดาเช่นกัน เอาละฮะ เล่นเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวไปดู killer นิดนึงครับ killer จับมาเป็น Nurse เหมือนกันนะฮะแต่ว่าใช้เป็นจับครับไม่ได้ใช้กวาง อคอน แล้วก็เห็นครับเสื้อชมพูขนาดนี้ฮะเอาไงฮะมาเซอร์โดนหวดไปครับแหมทำเนียนเขาไม่เห็นได้ไงเอาละฮะลั่นหรือเปล่าครับช็อตนี้ blink ดักหน้ามาไหมครับยังหลบอยู่นะครับแล้วเหมือนจะมึนไม่เจอครับเอาไงดีฮะเดินตามหลังอยู่ครับใช้กองฟางกองฟางกองฟางเจอดักหน้าอะไรครับมาเซอร์ยังไงเจอจุติไงครับ เอาเลยเฮ้ย Nurse ไม่ธรรมดาเหมือนกันบอยซิกดเปิดก่อนมาก่อนครับผมตรงนี้ไม่รู้หาของเช่นกันครับลากลง basement มีใครมันกดซ่อมนักลาสครับแหมมีมาซ่อมเครื่องล่อด้วยนะ โอ้โห เอาเลยยังไงครับมาเซอร์ ไปก่อนคนแรกครับ รู้ถึงไหนอายถึงนั่นน่ะนะ ปกติพี่บอยซิกจะโดนก่อนนะนี่มาเซอร์ไปก่อนเลยครับนักฮิวตอนนี้ก็ซ่อมกันไป2คนนะครับไม่ได้ใส่ตาดำนะฮะมีเก็บแผนนะฮะอันแน่แล้วไงเห็นรอยครับใครจะช่วยฮะพี่บอยใช่ไหม เหมือนพี่บอยซิกจะรอช่วยใกล้ๆนะฮะแต่ว่าน่าจะทิ้งแล้วครับโอ้โห มาเซอร์ เอาแล้วยังไงยังไง โดนไวเกินนะเมื่อกี้นี้ มีใช้เทคนิคนะฮะเดินหลบไกลๆแล้วก็ blink มาดักครับแต่ว่า ทางฝั่งของทีม No Score Gaming ก็ไม่ได้สนใจแล้วฮะ ตรงนี้ซ่อมเก็บไว้เครื่องนึงไหม โอเคซ่อมเลยครับ นะก็ได้ไปเครื่องนึงแล้วฮะ No Score Gaming พยายามจะเช็คเหมือนกันครับ killer ครับ ต้องฟังเสียงดีๆครับตรงนี้คือเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มเสียงให้นะฮะ เสียงของตัวเซอร์ฮะ ให้มันดังขึ้นถ้าเจ็บนี่ดังมากเลยครับได้ยินแบบชัดเจนมากๆเลยนะฮะ ซ่อมอีกเครื่องนะครับ แวะไปดูโอ้ซ่อม3คนครับ ทิ้งมาสเตอร์ไปฮะ โอ้โห แต้มเท่าไหร่ดีกว่าเจ แต้มเท่าไหร่ เฮ้ยนี่มีหลังไมค์ปะเนี่ยไม่รู้ว่าทีมแบบว่า ใครโดนเก็บคนแรกต้องทำภารกิจอะไรหรือเปล่านะฮะ ทีมนี้ชอบขี้ฟันนะฮะก็อาจจะมีแบบว่า หลังไมค์กันก่อนได้อะไรเงี้ยนะลาก่อนครับไปก่อนแล้ว <laughs> มาสเตอร์ คือประเด็นใช้ชุดชมพูฮะแล้วแบบ Nurse เดินไปเห็นพอดีแล้วก็เห็นชัดๆว่าเห็นนะฮะเมื่อกี้เห็นจริงๆครับ ก็สบายๆเลยฮะ blink หากันไปครับ เอาไงฮะ killer ใส่ ไม่ได้ใส่ Whisper อ่ะเรามาเจอบอยซิครับหวดบอยซิกกันไปเอาละเอาไงฮะจังหวะนี้ยังไงครับไล่มาโอ้โหเต็มหลังแล้วเอาข้างหลังข้างหลังโอ้โหเอาไม่เจอแล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้บอยซิกข้างหลังนะไม่ได้หันเมาส์ไปครับตรงนี้ดักมาเจอนักล่าตีติดแทงน้ำไปเอาไงครับผมยังหลบอยู่นะฮะไม่รู้ว่ามิโนรุอยู่ไหนเหมือนกันครับตรงนี้เล่นกันนักล่าอยู่ blink ดักมาที่เดิมครับผมบอยซิกเจ็บอยู่นะฮะก่อนหน้านั้นออกมาฮะเข้ามาหาบอยซิกยังไม่ได้ยินเสียงนะฮะ ไม่ได้ยินครับมิโนรุซ่อมในบ้านนะครับตรงนี้มีมาแล้วฮะมาแล้วฮะให้ฮิวหน่อยครับ นักลาสเองก็อยู่บริเวณเมื่อกี้นั่นก็ไม่เจอแล้วครับ killer หลบเนียนเหมือนเดิมครับนักลาส โอเคฮะ เรียบร้อยครับซ่อมสบายฮะลุยต่อครับฮิวไปเรียบร้อยแล้วด้วย เอาละฮะ ยังไงครับจังหวะนี้มาที่บ้านใหญ่นี้พอดีครับ blink ดักโอ้โหไม่ธรรมดาครับเดาทางได้ดีแล้วโดนหวดฟรีซะงั้นครับผมหลอกว่าจะ blink ดักแต่ว่าไม่ใช่ครับโอ้เอาละฮะบอยซิกยังไงครับตรงนี้ดักมาโอ้โหตีติดไม้กันไปเอาเลยเฮ้ยจังหวะนี้ครับอยู่ได้ยินเสียงครับเมื่อกี้นี้หลบไปทางด้านหลังนะฮะเอาละบอยซิกหลบอยู่หลังกองฟางครับเสียงชัดเกินนะฮะยังไงครับดักมาจังหวะนี้ติด ติดเครื่องครับติดเครื่องครับ blink ไม่ผ่านแล้วเสียงกระโดดออกหน้าต่างไปครับเมื่อสักครู่นี้เอาไงฮะดักหน้าไหมฮะโอ้โหดักหน้าด้วยครับอุ้ยถ้าจะลุ้นขนาดนี้แต่ฟันไม่โดนครับไม่ถึงตัวยังหนีได้อยู่ครับต้องระวังระยะการเดินเหมือนกันนะฮะโอเคตรงนี้ซ่อมต่อไม่รู้ยังไงครับบอยซิกบอยซิกโดน blink ดักหน้าปากซอยเลยไหมครับยังหลบมายังได้อยู่ครับยังได้อยู่นะฮะตอนนี้ครับยังไงฮะยังไงฮะคิลเลอร์ blink ดักมาตรงนี้หลบตู้ครับ step นี้ก็มาครับผมโอ้โหเอาเลยเฮ้ยยังได้อยู่ครับบอยซิก นี่ซ่อมไปนั่งร้านมีเก็บเครื่องฮะแล้วไงฮะคิลเลอร์ดักหน้าปากซอยฟันมาไม่ถึงครับผม ได้นานมากครับพี่ โอ้โหเราเห็นอยู่ครับตามหลังไปใช้ทุ่งหญ้าครับทุ่งข้าวสาลียังไงครับตรงนี้เจอดักโดนจนได้ฮะเรียบร้อยครับผม โอเคฮะขอบคุณ bit จากคุณทีบีชานด้วยนะครับ100 bit ขอบคุณมากเลยครับ ตรงนี้ฮะเหมือนจะเก็บไปเครื่องหนึ่งแล้วอ่ะ นี่กะจะลากลง basement ครับน่าจะทันอยู่ครับทันอยู่ฮะเอาไงฮะนักลาสจะช่วยไหมครับ เหลือไอ้เครื่องเนี่ยครับ เหลือไอ้เครื่องเดียว ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บอะไรไว้นะฮะโอ้สองคนช่วยเหรอฮะ พอเป็นพี่บอยซิกนี่วิ่งเข้ามาช่วยเลยฮะ พอเป็นจานเจนี่ทิ้งเลยผมว่าต้องมีอะไรหลังไมค์แล้วฮะจริงๆฮะทีมนี้ฮะ น่าจะมีแน่นอน <laughs> มาเซอร์โดนแขวนนี่ทิ้งเลยแล้วดูบอยซิกโดนแขวนเลยเป็นไงรอช่วยเอาโดนครับโดนครับมิโนรุครับเอาละฮะจังหวะนี้คิลเลอร์ไล่ครับยังไงฮะอะดรีนาลีนมันหลั่งพอดีครับผมโอ้โหเอาละเฮ้ยช่วยได้ไหมครับเป็นทางด้านของตัวนักลาสครับลงมาช่วยและช่วยได้ครับเอาละฮะคิลเลอร์น่าจะกลับไปครับมิโนรุกะจะล่อซื้อด้วยแฟลตแต่ไม่สนใจครับ ตอนนี้จะฮิวเลยครับยังไงฮะหลบ step หลบตู้ครับไปโดนนักลาสเองครับผมตอนนี้คนละเจ็บเอาไงเอาไงเอาไง blink ดักมากาจะ step โอ้โหยังได้ครับใช้จังหวะย้อนแย้งย้อนสอนกันไปเอาละเฮ้ยคิลเลอร์ถือว่า blink ดักแม่นมากครับเกมนี้ฮะตรงนี้เปิดประตูหลังบ้านใหญ่โอกล้าเปิดมากเพราะว่าครั้งนี้ไล่บอยซิกอยู่บอยซิกไงหลบมาฟันไปติดต้นไม้ซะอย่างนั้นยังเห็นบอยซิกอยู่นะครับเอาละฮะ step บอยซิกครับยังไงฮะเข้าทุ่งข้าวสาลีขึ้นไป ยังไงครับยังได้อยู่หลบมาขึ้นรถ train จะเอาจริงๆเหรอฮะ ผมไม่เห็นไม่เห็นเอาเห็นไหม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 ไม่เห็นไม่เห็นแล้วเดินมาเดินมาคราวนี้ไม่เห็นกับบ้าแล้วครับยังไงต่อครับผมช็อตนี้ ยังครับยังฮะแล้วมาเลยครับเอาละฮะ มี blink ดักมาหลบซ้ายอูตีไม่โดนครับผมเอาเลยเฮ้ยจะรอดหรือเปล่าครับบอยซิกตรงนี้ฮิวก่อนให้ไม่รู้ฮิวให้นักลาสครับ ยังไงฮะเจอประตูแล้วครับแต่ว่าเอาลากมาครับพี่บอยลากมาเฉยเลยครับ ยังหลบย้อนสอนได้เอาเลยเฮ้ยนักลาสเองก็ยังฮิวไม่เสร็จด้วยนะฮะตอนนี้ไล่มาจังหวะนี้ไปดูมุมมอง killer นิดนึงครับ killer ไล่ใครครับโดนแฟลตไหมโดนไหมไม่โดนแต่ว่าตรงนี้ไงติดกองฟางดักหน้าปากซอยมาโดนจนได้ครับผมจะได้แฟลตตอนยกหรือเปล่าฮะยังไงครับไม่รู้เหมือนจะรออยู่ครับมองไม่เห็นแล้วฮะ ยังไงฮะเห็นแล้วฮะเมื่อกี้นี้ หรือเปล่าอ้าว หาไม่เจอฮะหาไม่เจอ น่าจะ regroup heal ก่อนไหมครับ blink มาดักประตูไม่เจอแล้วก็ฮิวกันเรียบร้อยครับเอาไงฮะ แบบนี้นี่พยายามจะคลานออกครับโดนยกแล้วครับโดนยกแล้วฮะมิโนรุอยู่ไหนครับไฟฉายครับแต่ว่าไม่ได้ครับไม่ทันครับ คนละมุมนะฮะเอาละฮะมาบล็อกครับมาบล็อกครับยังไงยังไงบล็อกไปอ้าว มาเป็นกำลังใจให้กะจะบล็อกไม่เอาดีกว่านะฮะแต่ว่า Nurse blink แม่นมากครับ น่าจะอันตรายนะฮะก็เลย ไม่ได้บล็อกอะไรให้ครับและตรงนี้ไม่เนียนฮะตรงนี้ไม่เนียนครับมีลงไปแล้วฮะเมื่อกี้มีลงไปแล้วฮะยังไงครับมีลงมาแล้วครับช่วยได้ไหมช่วยได้ครับผมโดนฟันแทงครับตอนนี้นักล่ายังไงเจ็บ3ครับเจ็บ3นักล่าโดนเองครับเรียบร้อยครับผมโดนเองมีปักหลังอยู่เหมือนกันนะฮะไล่ต่อที่พี่บอยครับพี่บอยยังย้อนสอนหลบได้อยู่ครับผมตีไม่โดนครับเนิร์สเอาละฮะกระโดดข้ามหน้าต่างมาเสียงน่าจะได้ยินอยู่แล้วครับผมเอาไงกะจะเก็บบอยซิกให้ได้ครับตอนนี้ killer เห็นแล้วครับเห็นแล้วฮะ blink ดักมาจังหวะนี้แต่ผิดทางไปหน่อยครับไม่สวยเท่าไหร่ครับเอาไงฮะหนีไปไหนฮะเนี่ย นี่คนละประตูแล้วจังหวะนี้ครับพยายามจะโยกออกไกลๆให้ฮิวก่อนล่ะครับโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยฮะอยากจะให้ฮิวก่อนครับบอยซิกล่อมาไกลมากครับผม killer ไง blink ดักมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับพี่บอยครับ โอ้เกมนี้ไปฝึกมาจากไหนครับเนี่ย โอ้เล่นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะฮะสำหรับบอยซิกครับ ถ้าเทียบกับซีซั่นแรกนี่คนละเรื่องเลยนะ ซีซั่นแรกนี่ไปก่อนเพื่อนเลยนะโอ้นะดูนี่ชมมาก็โดนเลยฮะบอยซิก นี่ก็ฮิวกันเต็มๆเลยนะครับ มิโนรุกับนักลาสนะครับ เอาละฮะโดนแขวนแน่นอนครับ stage 2นี่ยังเอ่ย โอเคฮะเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับรอด2ฮะ โอ้โหแต่ยื้อเวลาแต้มสนุกสนานเลยครับออกเลยครับ โอ้โห killer เก็บ4เซอร์รอด2นะฮะ GG ครับผม